ช่วง Travel Tips สุดยอดคำแนะนำที่จะทำให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องสนุก
มาในวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตกันต่อนะครับ
ค่ะ
<laughs> ในวันอังคารที่แล้ว
ฮะ
เข้าอยู่
ค่ะ
โอเคนะครับเราอัพไป5ที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเซินเจิ้นเจิ้งโจวกวางโจวนะครับเซียเหมินแล้วก็ซีอาน5ที่นี้อัปเดตไปแล้ววันอังคารที่ผ่านมาไม่ทันไปดูใน
ใช่
YouTube
อ๋อโอ้มีด้วยเหรอ
วันนี้มา มีก็น่าจะทยอยอัพอยู่อะรายการสด นะ
เพิ่งรู้เนี่ยเดี๋ยวฉัน
เพิ่งออกสะบัดบ๊อบด้วย
ดูดีกว่า
<laughs> นั่นแหละเอามาต่อกันอีก5ที่ดีกว่า
ที่แรกเลยนะคะคุณหมิงค่ะ
ครับ
คุณหมิงเนี่ยต้องขอบอกกันเลยนะคะเราจะเรียกหมิงเฉยๆไม่ได้
ใช่ต้องเป็นคุณหมิง
เราต้องเรียกว่าคุณหมิง
ใช่เรียกอีหมิงไม่ได้
ไม่ได้ไอ้หมิงไม่ได้
เรียกไอ้หมิงก็ไม่ได้ไม่รู้จักเลยทีเดียวเขาจะไม่รู้จัก
คุณหมิงนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็น เมืองที่มีอากาศอบอุ่นตลอดปีเลยนะเป็นนครแห่งฤดูใบไม้ผลิจ้ะ
Oh my god
สปริงงี้
สเปรย์
ใช่แล้วนะคะมียอดเขาเนี่ยชื่อว่าเขาเก๋อบอพิกนะคะ
อ๋อ
แห่งทิวเขา หิมะเหมยลี่นะคะ
ทิวเขาหิมะเหมยลี่ เหมยลี่ นะครับแล้วก็ไปเยือนอุทยานป่าหินชื่อหลินนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
Stone Forest ได้ที่เป็นขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลย เนี่ยอุทยานป่าหินคืออันนี้
ค่ะ
นะครับ
อุ้ยสวยเนาะ
สวยมาก
อ่ะก็ลองดูแล้วกันนะคะไปเดินลอดประตูมังกรริมหน้าผาประตูมังกรหลงหมิงนะคะแห่งเขาซีซาน
หลงเหมินหลงเหมิน
หลงเหมิน
หลงเหมิน
หลงเหมินตึงตึง
ประตูมังกรนั่นแหละถูกแล้วนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลปุ๊บแล้วไงต่อ
นั่นมันหลงเปา นะคะ ใช่แล้วนะคะแล้วก็ใครได้ลอดประตูนี้เนี่ยจะมีแต่โชคลาภไม่ขาดสายเลยนะคะไปสักการะพระสัง
กระจาย
กระจาย
พระสังกระจายถูกแล้วนะครับในวัดเก่าตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังนะครับในวัดหยวนทง นั่นมีด้วย <laughs> หาเร็วเนอะทีอย่างเงี้ย <laughs> เปิดให้เลยนะครับนั่นแหละซึ่งเป็นวัดสำคัญทางพระพุทธศาสนาในคุนหมิงครับ
ใช่แล้ว ค่ะต่อมานะคะอีกหนึ่งที่ค่ะเฉิงตู
<laughs> ไม่มีแล้ว
เราไม่มีเหรอ
เฉิงตูเฉยไหม
เฉิงตูนะคะที่นี่เนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแล้วก็สวยงามมากมีขุนเขาในตำนานนะคะเขาง้อไบ
งอใบ
ฉันสำเนียงดี
เดี๋ยวก็จับไปอยู่งอใบซะเลยงอใบไปนี่ไงไม่เคยดูหนังจีนอ่ะ
คล้ายๆกับบิ๊กไบค์ป่ะ
ไม่ใช่นั่นอยู่เซเว่นแล้วมีชีสไส้ชีส
เอาเหรอเหรอ
งอใบเป็นแบบอารมณ์เหมือนเป็นสถานฝึกกำลังภายในของผู้หญิงเขาจะใส่ชุดขาวๆผมยาวๆใช่ไหมแล้วก็นั่นแหละแล้วก็ฝึกวิทยายุทธกันอารมณ์แบบนั้นอ่ะ
เอาเหรอ มีแส้ด้วยเหรอ โอ๊ยตายแล้วฉันต้องไปเรียนแล้วโซ่แส้กุญแจมือ
เอ้ยไม่แต่เห็นหนังจีนหลังๆมันก็มีดาบมีดงมีดาบมีหมดอ่ะนะครับ
แล้วก็มีนอกจากนั้นนะคะมี รูปสลักขนาดใหญ่สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ด้วยนะคะก็ไปได้และถ้าออกนอกเมืองไปมีสถานที่มรดกโลกอยู่นะคะที่อุทยานแห่งชาติ
ครับ จิ๋วใจโก
ใช่
จิ๋วใจโกนี้คนรู้จักเฮียซงก็เคยพาไปแล้วนี่จิ๋วใจโกมันจิ๋วใจโกก็คือ9ทะเลสาบ9สี เพราะว่ามันจะมีแบบธาตุต่างๆอะไรเงี้ย
แกนี่ความรู้เมืองจีนเยอะเนาะ
อ๋อแน่นอนไม่เคยไปด้วยนะ
มีทะเลสาบหลากสีนะคะน้ำตกภูเขาธารน้ำแข็งค่ะ
เออ เออนั่นแหละนะครับถัดออกไปก็เป็นที่ตั้งของจุดชมธรรมชาติอีกชื่อหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าหวงหลงหวงหลงก็คือมังกรสีเหลืองนั่นแหละ
หวงหลง
เออหลงแปลว่ามังกรไงหวงแปลว่าสีเหลืองเออหวงหลงก็มังกรเหลือง
เออ นะ
นะนั่นแหละ
ใช่แล้วนะคะก็เป็น ลุ่มน้ำลึกสีเหลืองจากการสะสมของหินปูนนะคะสวยงามมากๆชื่อว่าน้ำตกนูโอรีนานั่นเอง
ครับ อ่านะครับ
แล้วก็เที่ยวได้ทั้งปีด้วยนะคะโดยเฉพาะภูเขาซีหลิงนะคะ
ซีหลิงซีหลิง Snow Mountain นะครับ
ได้ฉายาว่าแอลแห่งบูรพา
นะฮะ ก็คือฝั่งนั้นเขาจะมีเอลของเขาใช่ไหมบ้านเราก็เนี่ยก็ภูเขาเนี้แหละเป็นแอลแห่งบุรพามันจะมีสกีรีสอร์ทด้วยที่นี่ไปเที่ยวได้เฉิงตู
ใช่ โอ้ยน่าไปจังเลยอะเฉิงตูอะ
เฉิงตูน่าไปจริง
ต่อไปไปหางโจว
หางโจวนะครับหัวโจวก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวไม่รู้จักเหมือนเดิมต้องห่างนะฮะ
ต้องหางนะคะ หางหัว มาพอแล้ว เป็นเมืองที่สวยงามมากนะคะมีประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายถือเป็นหนึ่งใน7เมืองโบราณของประเทศจีนเลยนะมีล่องเรือชมวนอุทยานนะคะทะเลสาบซีหู
อ่า ซีหู
ใช่
นะครับเป็นมรดกโลกอันกว้างใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็แวะไปสักการะศาลเทพเจ้างักฮุยนี่นะครับหรือว่า
มีอะไรอีกก้า ค่ะ
Loyalty Temple นะครับวัดพระจี้กงนะครับหรือวัดหลินอิง
จี้กง
จี้กง
แต่เขาเรียกว่าอะไรนะไปแก้ชงได้ด้วยปะ
วันนี้เหมือนในหนังเหมือนในหนังเหมือนกันหนังจีนหลายเรื่องใช่ไหมครับได้เหรอ
ได้ดิก็
ปีใครปีชงต้องไหว้จี้กงด้วยเหรอไม่ได้อ่านเลยไงเราอ่านแต่ปีตัวเอง
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่รู้ปีนี้บูมไม่ชงเพราะบูมไม่นั่งใกล้ถังน้ำแข็ง
เอาเหรอ ค่ะ เอาใหม่เอาใหม่สิบูมไม่นั่งใกล้ถังน้ำแข็งเพราะว่าปีนี้บูมไม่ชงจะให้คนอื่นชงให้
บูมไม่ชง ใช่
นะรู้เรื่องแล้วไม่เสียงเอฟเฟกต์ไม่มาเหรอเนี่ยเออนั่นแหละครับแล้วก็ชมพระ
ขอบคุณนี่ถ้ามาช้าขนาดนี้ไม่ต้องมาก็ได้อาย
เออมัน
จริงๆปล่อยให้เน็ตแอร์ไป
อุตส่าห์ take สองกันด้วยนะโอเคแล้วก็ไปชมพระอาทิตย์อัสดงที่เจดีย์เหลยเฟิงครับเหลยเฟิง นะไม่รู้เหลยแปลว่าอะไรเฟิงแปลว่าลมอ่ะนะประมาณนั้นอยู่ใกล้ๆทะเลสาบครับชมผ้าม่านน้ำตกครับที่ถ้ำวิสูตรเคฟวิสูตรนะครับเหมือนเป็นน้ำตกลงมาแล้วเหมือนแบบมันคงตกมาเหมือนผ้าม่านนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ต้องไปนั่งข้างใต้แล้วก็วิปัสสนา ผนึกกำลังภายในอะไรกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับแล้วก็ไปช้อปปิ้งนะครับผ้าไหมแล้วก็ใบชาชั้นดีหลงจิ่งฉานะครับหรือว่าชาบ่อมังกร
ใช่แล้วนะคะที่นี่เนี่ยเที่ยวได้ทั้งปีเหมือนกันอากาศดีที่สุดเนี่ยก็ช่วงสปริง
สปริง
พฤษภาคมนะคะถึงเมษานั่นเองแล้วก็รวมไปถึง
ทำไมมันย้อนอ่ะ <laughs> เออเดือน 4เดือน5นั่นแหละเออ
นั่นดิ นะแล้วก็มีช่วงฤดูใบไม้ร่วงด้วยนะคะกันยาถึงพฤศจิกา
นั่นนะครับมาที่ที่4อันนี้ทุกคนอาจจะรู้จักกันดีอันนี้ต้องมาละ
อยากไปที่นี่
จริงเหรอไม่อ่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยอะไรอร่อยของกินเหรอ
เซี่ยงไฮ้
ของกินอ๋อ
ฮะตอนเด็กกินบ่อย
เอ้ยไม่ของกินที่นู่นก็อร่อยจริงสร้างไห่เสี่ยวหลงเปาไง
แย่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 
อ๋อแย่แย่แย่เป็นมหานครอันยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศจีนเลยครับตั้งอยู่
ยังซีเกียง
บนแม่น้ำยังซีเกียงด้วย
ใช่แล้วค่ะ
เป็นเมืองท่าที่พลุกพล่านมากที่สุดเมืองหนึ่งในโลก
ใช่
busy สุดๆเลยที่นี่นะครับสิ่งก่อสร้างสถาปัตยกรรมของเซี่ยงไฮ้ส่วนใหญ่เนี่ยได้รับอิทธิพลจากตะวันตกเพราะว่าเคยถูกยึดครองโดยฝรั่งเศสนั่นเอง
ถูก ใช่แล้ว
จนได้ฉายาว่าเป็นปารีสตะวันออก
ถูกต้องแล้วนะคะมีคฤหาสน์นะคะแบบยุโรปแบบฝรั่งเศสแล้วก็มีตึกใหญ่ๆสัญลักษณ์ของเซี่ยงไฮ้นะคะชื่อว่าเดอะบันนั่นเองนะคะแล้วก็มีหอส่งสัญญาณวิทยุนะคะสูงเนี่ย 168 เมตรด้วยนะคะเป็นหอไข่มุกนะใครรักธรรมชาติก็ไปที่สวนอังกฤษหวงฟู่ได้
น่ะ
นี่ก็จะแบบว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยสงวนให้แต่เฉพาะคนที่เป็นยุโรปเข้าเท่านั้น
อ่า นะครับมันมีในหนังนะรู้สึกอะไร Curse of the หลังๆตีเหลินเจียอะไรเงี้ยพวกนั้นไปถ่ายกันเยอะนะครับที่เป็นแม่น้ำสวนตรงนั้นน่ะแล้วก็มีอุทยานอี้หยวนนะครับหรือ
อ่า ใช่ อ่ะ
Garden of Joy สวนสาธารณะแห่งความสุขนั่นเองนะครับเป็นสวนสวยที่มีร้านชาเก่าแก่ที่สุดและดีที่สุดในเซี่ยงไฮ้ด้วย
ใช่แล้วนะคะ ส่วนสาวๆค่ะไปช้อปปิ้งได้เลยนะคะที่นานจริง
นะก็ไปจิบชาผูเอ๋อกันได้
นานจริง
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 ก็ช็อปกันนานจริงๆอ่ะจนผู้ชายคงรำคาญแล้วล่ะ
ช็อปกันนานจริงๆ ใช่แล้วนะคะแล้วก็เยอะแยะมากมาย
นะครับอาจจะต้องมีการตบตีกันนะฮะ
ต่อมาเมืองหลวงกันบ้างดีกว่า
เป่ยเจงปักกิ่งนั่นเองครับปักกิ่งนะครับเป็นเมืองหลวงของประเทศนะครับแล้วก็ใหญ่รองมาจากเซี่ยงไฮ้นะครับเพราะว่าคือเซี่ยงไฮ้อย่างที่บอกเป็นเมืองท่าเขาเลยใหญ่มากนะครับปักกิ่งนี่รองลงมาไปเยือนสิ่งมหัศจรรย์ที่มนุษย์สร้างครับนั่นคือกำแพงเมืองจีนนั่นเองนะครับอันยิ่งใหญ่ตระการตาไปเดินกันจนขาล่าขาพังกันเลยนะตรงนั้นน่ะ
ปักกิ่ง ใช่แล้วมีหอบูชาฟ้าเทียนฐาน
นะครับหรือว่า The Temple of Heaven นะ ครับจัตุรัส
Oh yeah สำเนียง very good
แห่งประวัติศาสตร์นะครับเทียนอันเหมินด้วยสุสานของ13กษัตริย์ก็มี นะครับ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็มีสุสานของพระจักรพรรดิ
ราชวงศ์หมิงทั้ง 13 พระองค์ก็คือรวมกันไว้ตรงนั้นแหละ
ราชวงศ์หมิง 13 พระองค์เลยใช่
แล้วก็มีพระราชวังใต้ดินด้วยนะครับภายใต้สุสานนั้นเราสามารถมุดลงไปชมได้แล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับที่ห้ามพลาดนี่ก็คือการเยือนพระราชวังต้องห้ามกู้กงนะครับซึ่งได้รับการขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วรวมถึงพระราชวังฤดูร้อนนี่แกง่วงใช่ไหมเนี่ยหาออกกล้องทีเดียว
ใช่ ใช่ เปล่า ฉันยังไม่หาวเลย
<laughs> พระราชวัง
ฉันหาวตอนไหน
ฤดูร้อนSummer Palace ก็ไปดูได้
ใช่แล้วนะคะ
นะครับสวนสวยของพระนางซูสีไทเฮาก็ไปเดินเล่นแบบนั้นได้
ค่ะแต่ว่าใครจะไปช่วงนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะหมอกและควันพี่เบิร์ดเขาบอกมาเพราะว่าหมอกจางๆแล้วควัน
เบาๆมอง และควันสักอย่าง
โอ้ยขอบคุณเสียงซาว
รู้อายุเลยอ่ะนะเราไม่ทันนะเพลงเนี้ยเราไม่ทัน
อุ้ยตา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 ยฉันก็ไม่ทันเหมือนกันแม่ร้องให้ฟังนะคะ
โอเคนะครับ
เนี่ยแหละคือการอัปเดตของเราที่สถานที่ท่องเที่ยวประเทศจีนนะคะใครอยากไปก็ไปได้เลยนะคะ
ครับ ไล่เขาทำไมล่ะอยากไปก็ไปได้เลย
อยากไปก็ไปสิ
เอามาเชิญชวนให้ไปกันนะครับที่นั่นแหละทั้ง10เมืองที่เราพูดมาแล้ว
ใช่แล้วนะคะเบรกหน้าดีกว่ายังอยู่กับแบบว่าแนวจีนๆอยู่แต่อันนี้ใครไม่มีคู่
Travel Tip ใช่ครับ จริงเหรอเห็นบอกจะไปสมัครนี่
มานี่ สมัครไปแล้ว
สมัคร เดี๋ยวอยากรู้
แกรู้ได้ไงว่าฉันยังไม่สมัคร
เดี๋ยวแฟนหึงนะเว้ย
มันรีจิสผ่านเว็บไซต์ได้
มันรีจิ มุมเร็วมาก
ฉันสมัครไปตั้งนานแล้วนี่ฉันรอบินลัดฟ้าไปไม่ต้องขอวีซ่าด้วย
โอเค เขาส่งเมลมา verify เรียบร้อยเตรียมบินได้เลย
โอ้ย เตรียมอันนี้ฝึกพูดภาษาจีนอยู่นี่ฮา
นี่ฮะโอเคถ้าอยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่
โอลาลา อย่างงี้
ไม่มีถ้าอยากรู้ว่าคืองานอะไรช่วงหน้าครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ลาลา
ไม่ใช่แล้วลาลาคืออะไร